ขอบอกวิธีการเลือกมันม่วงนิดหนึ่งอย่าให้เป็นรูเป็นแมงอย่างเงี้ยไม่ work นะครับเวลาแมงชอนไชเข้าไปเนี่ยมันม่วงมันจะเปลี่ยนรสชาติสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเหมาะสำหรับเด็กเหมาะสำหรับผู้ใหญ่เพราะว่ารสชาติมันม่วงกับถั่วดำหอมมากๆช่วง Coach Bank Variety วันนี้เอาสูตรนมมันม่วงถั่วดำมาฝากครับอันนี้เป็นสูตรที่พิเศษมากเพราะว่าเป็นนมถั่วนมมันม่วงอยู่ในสูตรเดียวกันเลยแล้วมันต้านมะเร็งได้ทั้งสองอย่างเลยครับเป็นสูตรนมต้านมะเร็งเรามาดูกันเลยว่าส่วนผสมวันนี้แค่สามอย่างเท่านั้นเองนมมันม่วงถั่วดำของเราก็คืออย่างแรกเลยมันม่วงนะครับถั่วดำแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่อยากทานน้ำตาลมะพร้าวก็ทานเป็นน้ำเชื่อมหญ้าหวานน้ำเชื่อมหล่อฮ่องกล้วยน้ำเชื่อมสตีเวียได้หมดเลยเราจะใช้ถั่วดำที่ต้มเสร็จแล้วสำคัญนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ต้มไปเนี่ยปั่นไปท่านผู้ชมจะต้องใช้ถั่วดำที่ต้มเสร็จแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับเมื่อกี้โอเคหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมใส่ลงไปเลยต้องต้มเสร็จแล้วนะครับที่บานแล้วแต่อันนี้เนี่ยมันเกือบบานแต่ข้างในมันมันเละเพราะ COACH BANK ต้มด้วยหม้อความดันข้างในเนี่ยจะนิ่มมากเลยครับแต่ทีนี้ขอบอกวิธีการเลือกมันม่วงนิดหนึ่งท่านผู้ชมให้เลือกมันม่วงที่ผิวเนียนๆ <laughs> สำคัญนะครับผิวเนียนๆอย่าให้มันม่วงที่มันเป็นเป็นรูเป็นแมงอย่างเงี้ยไม่ work นะครับเวลาแมงชอนไชเข้าไปเนี่ยมันม่วงมันจะเปลี่ยนรสชาติหั่นอย่างนี้เลยดูซิหนึ่งร้อยกรัมหรือยังอย่าบอกนะว่าหัวนี้หนึ่งร้อยกรัมพอดีร้อยกรัมสูตรนี้รสชาติจะได้เหมือนที่ COACH BANK ทำเลยถั่วดำหนึ่งร้อยห้าสิบมันม่วงหนึ่งร้อยกรัมน้ำตาลมะพร้าวนะครับใช้สี่สิบกรัมสี่สิบกรัมใส่ลงไปทีนี้เราจะใช้น้ำค่อนข้างเยอะพอสมควรเราไม่ต้องการให้มันเป็นครีมเราต้องการให้มันเป็นความความข้นเนี่ยเหมือนนมอัลมอนด์เราจะใส่เข้าไปตรงนี้หนึ่งลิตรเราจะปั่นประมาณห้านาทีท่านผู้ชมขอบอกว่าสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเหมาะสำหรับเด็กเหมาะสำหรับผู้ใหญ่เพราะว่ารสชาติมันม่วงกับถั่วดำหอมมากๆมาเลยเริ่มปั่นกันเลยกดตรงนี้ก็ปั่นอันเนี้ยมันก็เข้ากันแล้วแต่ว่าเราต้องการให้มันละเอียดมากๆเลยนะครับจะได้ลื่นคอลื่นลิ้นเราก็ปั่นต่อไป เรียบร้อย ลองชิมซิหวานพอไหม ถ้าคนไม่ชอบหวานก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเยอะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะทำให้เด็กกิน ให้ผู้ใหญ่กินให้ถูกปาก ก็แนะนำให้ใส่น้ำตาล เคล็ดลับของ COACH BANK นะท่านผู้ชม คือน้ำตาลที่ใช้เนี่ย ควรที่จะเป็นน้ำตาลหลายๆชนิดรวมกันประมาณสักสองชนิด อย่างเช่นน้ำตาลมะพร้าวอย่างเงี้ยฮะที่ COACH BANK ชอบใช้แล้วชอบใส่เนี่ย เพราะว่า จี ไอ ต่ำแล้วมันหอมมาก มันทำให้ขนม ทำให้อาหาร ทำให้น้ำพริกของคุณมีกลิ่นน้ำตาลมะพร้าว นะลองชิมเลย อืม โอเคแล้ว โอเคแล้ว ถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบหวาน อันนี้โอเคเป๊ะเลยนะฮะ น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งช้อนโต๊ะ สี่สิบ กรัม กำลังดีกับน้ำ หนึ่งลิตร แต่ถ้าเกิดชอบหวานเนี่ย ก็ใส่เพิ่ม เดี๋ยว COACH BANK จะใส่เพิ่มอีกครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหญ้าหวาน อย่าลืมว่าน้ำตาลหญ้าหวานเนี่ยจะหวานกว่าน้ำตาลปกติ สามเท่าครับ โอเค นิดหน่อย คนๆ ก็เข้ากันดี เห็นไหมท่านผู้ชม ไม่จำเป็นต้องไปซื้อนมอัลมอนด์ นมถั่วเหลือง นมอะไร ตามรถเข็นตามห้าง ก็สามารถมีนมที่ดีต่อสุขภาพรับประทานเองได้ นมนี้ท่านผู้ชมสามารถต่อยอดไปได้อีกเยอะเลยนะครับ ทานเย็นอร่อย อิ่มมากๆเลยแล้วท่านผู้ชมใช้นมมันม่วงถั่วดำอันนี้เนี่ยมีสาร antioxidant สูง ถามว่า COACH BANK คะทำไมต้องเอาถั่วดำมาคู่กับมันม่วง เพราะว่าสองอันนี้มันจะมีสีเข้มทั้งคู่ เหมาะกับคนที่ต้องการชะลอวัย เหมาะกับคนที่เป็นมะเร็งอยู่ ต้องการไม่อยากให้เซลล์มันกลายพันธุ์ COACH BANK พูดพอละเยอะแล้ว มา เรามาใส่แก้วกันเลย โอ้วันนี้แก้วสีฟ้าสวยงาม สีฟ้าเข้ากับสีม่วงดำได้ดีมากเลยนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม ความเข้มข้นเนี่ยมันก็จะประมาณนม อาจจะข้นกว่านิดนึง แต่ว่า COACH BANK ว่าความเข้มข้นขนาดนี้กำลังดี อย่าลืมนะครับ ตกแต่งจาน ประดิษฐ์ประดอยนมมันม่ ม่วงถั่วดำสูตร COACH BANK เองเป็นอะไรที่ เขาบอกว่าอร่อยถั่วดำเนี่ยมันจะมีกลิ่นของมันนะครับแล้วก็มันม่วงก็มีกลิ่นของมันอีกแต่บังเอิญว่ามันเข้ากันมากๆ เยี่ยม มันม่วงมาถั่วดำมาโอเครสชาติไม่ตีกันแล้วก็ความหอมหวานของน้ำตาลมะพร้าวก็มาเก็บได้ถึงสามวันในตู้เย็นสี่องศาครับวันนี้ในช่วง Variety เจอกันใหม่กับสูตรเมนูอร่อยอร่อยเมนูหน้ามีแกงเผ็ดมีแกงเขียวหวานอาหารคาวอาหารหวานยำส้มตำ สูตรน้ำปั่นสูตรนมไว้เจอกันนะครับช่วงหน้าจะมีผลิตภัณฑ์ Product ดีๆที่เป็นนวัตกรรมยอดยอดเลยทดลองเองแล้วดูเองแล้วว่าดีถึงจะกล้าแนะนำมาฝากท่านผู้ชมช่วงถัดไปครับ